ถ้าแม่นสมัยปลูกบอนสีเด้ ณ มื้อนี้นี่ จะเป็นเขาเรียกว่าโชคดีที่สุด เพราะว่าให้มีปุ๋ยจากใบซำสากับใบมะขาม เต็มสนามเลย ร่วงมาเต็มสนามเลย สะออน สมัยก่อนปลูกบอนสีบ่ กวาดเอาเบิดอยู่นั่น กวาดเอาฮอดขี้ดินนะฮะ กวาดเอาคักเอาแน่ไปปลูกบอนสี มันจะย่อย มันจะถูกกับบอนสีเด้พี่น้อง บาดนี้ช่วงนี้บอนสีบ่ปานใดนะคะ ก็เลย
ข่อยพันบ่ได้ไปดูได้นะนั่นน่ะ
เหลือหลายกองจุ่มกุ่มอยู่ แต่ว่าก็ดีเป็นปุ๋ยนะเนี่ย กวาดเอาไว้หลายๆนี่ เอาไม้มากวาด เอาหาแนวมากวาดใส่กระสอบไว้นี่ เอาไปหมัก ปุ๋ยพวกนี้ปลูกต้นไม้ได้สวยมาก ใบซำสาหรือใบจามจุรีนี่เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลย เพราะว่าเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะนี่ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง พู้นเต็มลานอยู่พู้น เต็มลานอยู่นั่นคือใบมะขาม ใบมะขาม ใบมะขามเนี่ย เอาไปหมักดีๆ ปลูกบอนสี เพราะว่าบอนสี สีสวยนะคะ สีจะสวยมาก คันแม่นสมัยก่อนบ่เหลือเด้นี่ มีคนมาเอาเต็มเลย เนี่ย ช่วงนี้เหลือ เพราะว่าคนบ่เอาปานใด คนเซาปลูก คนเซาฮิต ฮิตบอน